คืองานของนิวตันเนี่ยมันออกมาในรูปของ เอ่อ manuscript หมายว่าเป็นเอกสารร่างเขาให้อ่านเฉพาะคนใกล้ชิดของเขา เป็นหลักก่อนนะคือไปเป็นหนังสือที่มัน launch ออกมากับ public จริงๆเนี่ยคือคือหนึ่งหกแปดเจ็ดแต่ว่าถ้าถ้าเมื่อกี้ผมลืมย้ำแต่ว่า ไอเดียเหล่านี้นิวตันเริ่มตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงทศวรรษหนึ่งหกหกศูนย์มาแล้วเพราะนั้นจะเห็นว่ามันมีช่วงต่าง อยู่ค่อนข้างมากซึ่งอาจจะเป็นปัญหาทีหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นชัดขึ้นครับทีนี้ก็ก็มาดูหน่อยนะว่าที่บอกว่าเอ๊ะในในหนังสือของนิวตันพูดถึงในเรื่องแรงดึงดูดเนี่ยและมันเกี่ยวอะไรกับแคลคูลัสก็ คือจริงนิวตันเนี่ยเขาเลือกที่จะสื่อด้วยด้วยภาพเรขาคณิตเพราะว่าเออ ไอ้องค์ความรู้แคลคูลัสเนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่ตอนนั้นแล้วก็ คนอาจจะเข้าใจยากกว่าเพราะนั้นใช้สิ่งที่คนคุ้นเคยก็คือ วาดเป็นรูป ที่มันเห็นเป็นรูปธรรมเป็นเรขาคณิตอย่างอันนี้คือเรารู้แล้วว่าไอ้การเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์จากจุดจุดนี้ไปจุดนี้เนี่ย มันเหมือนเป็นวิถีโค้งใช่ไหมครับเนี่ย ซึ่งมันเป็นเกิดการ deflect คือมันเบี่ยงเบนเพราะว่ามันมีแรงมากระทำจากจากจุดโฟกัสคือ ดวงอาทิตย์แล้วก็มีเกิดแรงดึงดูดขึ้นมาเนี่ยคือนิวตันก็ สื่อในลักษณะนี้คือ แทนที่จะดูจากช่วงนี้ถึงช่วงนี้ไปเลยเนี่ย ถ้าคิดแบบแคลคูลัสคือ แบ่งเป็นหน่วยย่อยสิแล้วก็ดูว่าจาก A ไป B เนี่ยจริงๆมันคือเกิดเป็นสองช่วงนะครับคือจาก A ไป B ก่อนแล้วก็ B ไป D นะครับ รวมออกมามันเลยดูมันเป็นโค้งนี้ถ้าเกิดเราตัดจุด A จุด B ไปคือจุดต้นกับปลายก็คือตรงนี้แล้วออกมาเป็นรูปโค้งซึ่งนิวตันก็บอกว่าสามารถพิสูจน์ได้ว่าไอ้สามเหลี่ยมสามลูกนี่มันเท่ากันคือ S A B แล้วก็ S B C อันนี้มันต้องพิสูจน์กันทางเรขาคณิตนะครับแต่ว่าก็คือเป็นไอเดียว่าเนี่ย ถ้าแบ่งเป็นหน่วยย่อย ด้วยกันเนี่ยเอ่อ ซึ่งในวิธีของแคลคูลัสเนี่ยมันได้ว่าพื้นที่ในสองช่วงเวลาเนี้ยมันจะต้องได้เท่ากัน นะครับซึ่งมันเป็นการพิสูจน์กฎของเคปเลอร์แต่ว่าเอ่อ จะไม่ลงรายละเอียดมากแต่ว่าคือผมเอามาให้ดูว่าเนี่ยทำไมถึงบอกว่าเออนิวตันเนี่ยแคลคูลัสไปใช้มันก็คือแนวทางนี้ว่า จากภาพรวมที่เห็นเท่านี้เนี่ยถ้าแบ่งย่อยลงไปดูเนี่ยมันจะ ให้ว่าศึกษาแรงหรือว่าทิศทางการเคลื่อนที่ที่เกี่ยวข้องในช่วงย่อยได้ได้มากขึ้นกว่าการดูภาพรวม อย่างเดียว ทีนี้ก็มาไลบ์นิซบ้างนะครับเมื่อกี้ตอนรูปนิวตันผมเอา quotation ที่มีชื่อเสียงของนิวตันมาไลบ์นิ ผมไม่รู้อาจจะต้องถามอาจารย์ธีรพจน์ว่า มี quotation อะไรที่มีชื่อเสียงบ้างแต่ว่าผมเอาไอ้พวกนี้มาใส่เพราะว่า อันนี้คือมรดกของไลบ์นิซนะครับเครื่องหมาย integral อันนี้เนี่ย ไลบ์นิซเป็นคนริเริ่มหรือว่าการใช้ตัว d แทน differential เนี่ยไลบ์นิซก็เป็นคนริเริ่มนะครับแล้วก็เอ่อ อันนี้ เป็น product rule คือเป็นเป็น สูตร differential ของผลคูณที่เราท่องกันเนี่ย เอ่อ diff ผลคูณหน้าได้หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าถ้าเกิดใครเคยเรียนเนี่ยมันก็คือไอ้เนี่ย diff หน้ากับหลังก็ได้หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าอันนี้ก็มาจากไลบ์นิซ นะครับ โอเคไลบ์นิซก็จะ พยายามพูดให้เข้าใจง่ายๆเหมือนกับกรณีของนิวตันเลยครับคือไลบ์นิซเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่ามันมีเรื่อง calculus controversy คือการวิวาทะกันเรื่องอะไรแต่ว่ามันคงคิดสิ่งเดียวกันแต่ว่า จุดเริ่มต้นเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับไลบ์นิซเนี่ยเขาเริ่มจากสิ่งที่เรียกว่า harmonic triangle เนี่ยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวทุกคนจะสนุกกับมันโอเคคือคือความสนใจของไลบ์นิซเนี่ยที่เขามาสนใจอันนี้เพราะว่า คือไลบ์นิซเนี่ยเคยไปเจอกับนักคณิตศาสตร์ชื่อคริสเตียนฮอยเกนแล้วก็ให้โจทย์เขามาคิดเรื่องหนึ่งคือหา ผลรวมของ เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น ค่าของ triangle number โอเคผมไม่ได้มาใส่ไว้ตรงนี้แต่ว่า แต่ว่าอันนั้นเนี่ยนิวไลบ์นิซก็คือแก้โจทย์ได้ในเวลาสั้นถ้าใครอยากรู้ว่าไอ้ triangle number คืออะไรต้องไปเรียนวิชาผมนะ ซึ่งผมตั้งใจจะสอนเทอมนี้เออ โอเค เอาว่ามันก็นำมาสู่นำมาสู่ สิ่งที่เรียกว่าอนุกรมอนันต์นั่นหมายคือของนิวตันเนี่ยเราเห็นไปแล้วว่า อนุกรมอนันต์ของนิวตันเกิดจากไอ้ทฤษฎีบทบททวินามว่า A บวก B กำลัง n แล้วมันปุ๊บแตกกระจายออกมาได้ต้องเอาไอ้ combination อะไรมาใช้มากมายหลายกอง ส่วนของไลบ์นิซเนี่ย นะครับ จริงๆไอ้ harmonic triangle เนี่ยมันมันมาทีหลัง อันนี้นะครับอันอันด้านซ้ายมือเนี่ยเขาเรียกว่า Pascal triangle นะครับก็คือสามเหลี่ยมของปาสคาลปาสคาลเป็นชื่อนักคณิตศาสตร์อีกคนหนึ่งซึ่งไลบ์นิซได้ศึกษางานของปาสคาลค่อนข้างเยอะนะครับ Pascal triangle เนี่ยผมมาใส่ไว้เพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วผมจะ อาจจะต้องย้อนไปนิดนึง นะครับ ไอ้ตรงเนี้ย เอ็น ซี ศูนย์ เอ็น ซี หนึ่ง เอ็น ซี สอง อะไรเนี้ยคือที่เราถ้าจะคิดคุณต้องมานั่งคิด หา factorial อะไรแล้วก็หารกัน คูณกันอะไรไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย มันอยู่ในนี้เองครับ นะครับมันอยู่ใน Pascal triangle ซึ่ง Pascal triangle เขาเรียกอย่างว่าเป็น เอ่อ เป็น binomial coefficient คือเป็นสัมประสิทธิ์ของไอ้ทฤษฎีทวินามอันนั้น ก็คือเอาง่ายๆว่าถ้าเป็น a บวก b กำลังศูนย์ นะครับ a บวก b กำลังศูนย์เนี่ยมันจะได้เท่ากับหนึ่งเพราะอะไรก็ตามยกกำลังศูนย์ได้หนึ่ง ถ้าเป็น a บวก b กำลังหนึ่งถามว่ามันเกี่ยวแบบนี้ไงมันก็จะเกี่ยวว่า เอ่อ a บวก b กำลังหนึ่งก็ได้หนึ่ง a บวกหนึ่ง b นะครับ ทีนี้ a บวก b กำลังสองล่ะ มันก็จะอันนี้คือกำลังเปลี่ยนเป็นสองมันจะได้ว่า หนึ่ง a กำลังสองบวกสอง ab บวก b กำลังสอง นะครับถ้าเป็น a บวก b กำลังสามล่ะเนี่ยผมก็จะตอบไหม a b กำลังสามก็ได้หนึ่ง a กำลังสามบวกสาม a กำลังสอง b บวก สาม ab กำลังสองบวก b กำลังสามเนี่ยคือ อันนี้มันเป็นสัมประสิทธิ์ของการกระจายพจน์ของทวินามแต่โอเค ที่เกี่ยวอะไรเนี่ยมันคือไอ้ harmonic triangle จะเห็นความแตกต่างคือจริง Pascal triangle เนี่ยมันมันสามารถไล่ต่อไปได้ง่ายถ้าใครสังเกตคือ พจน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันต้องเท่ากับสองตัวบนบวกกันนะครับอย่างอันนี้ ขอบมันจะไล่ไปหนึ่งไปเรื่อยนะครับบรรทัดนี้ก็เกิดจากหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่ากับสองสามอันนี้ก็มาจากหนึ่งบวกสองเท่ากับสามสองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สี่หกสี่คืออะไรก็คือหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่สามบวกสามเท่ากับหกแล้วก็สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่มันคือสามารถไล่ต่อไปได้เลยแต่ ต่างกันคือไอ้ไอ้ harmonic triangle เนี่ยมันทำอะไร harmonic triangle ถ้าดูขอบของมันเนี่ย หนึ่งส่วนหนึ่งจริงๆคือหนึ่งนะครับแล้วมันก็ไล่คือเป็นเศษส่วนไหมหนึ่งส่วนหนึ่งหนึ่งส่วนสองหนึ่งส่วนสามหนึ่งส่วนสี่หนึ่งส่วนห้าหนึ่งส่วนหกหนึ่งส่วนเจ็ดไล่มาเรื่อยๆนะครับ ถามว่าแล้วไอ้ตรงกลางของมันอย่างนี้มันง่ายมันคือหนึ่งบวกหนึ่งได้สองหนึ่งบวกสองได้สามไล่มาอย่างนี้ นะครับหนึ่งบวกสี่ได้ห้าสี่บวกหกได้สิบ แต่อันนี้เนี่ยมันจะพิสดารนิดนึงเนื่องจากมันเป็นเศษส่วนนะครับถ้าใครลองดูตาม เอ่อ หนึ่งส่วนหนึ่งก็คือหนึ่งนะครับ หนึ่งลบหนึ่งส่วนสองก็คือลบไปครึ่งหนึ่งมันจะได้หนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้นมันจะเป็นความสัมพันธ์แบบนี้ครับ เฉียงลงแล้วก็ไปขวาเฉียงลงไปซ้ายก็ได้เหมือนกันเฉียงลงแล้วไปซ้ายก็ได้เพราะฉะนั้นหนึ่งส่วนสองลบขอบตัวใหม่คือหนึ่งส่วนสามจะได้หนึ่งส่วนหก แล้วมันจะเป็นจริงแบบทุกอันคือพอหนึ่งส่วนสองกลับไปลบหนึ่งส่วนหกก็ได้หนึ่งส่วนสามถ้าบรรทัดนี้เพิ่มหนึ่งส่วนสี่มา หนึ่งส่วนสามลบหนึ่งส่วนสี่เนี่ยก็ได้หนึ่งส่วนสองเป็นหนึ่งส่วนสิบสองหนึ่งส่วนหกลบหนึ่งส่วนสิบสองครึ่งหนึ่งก็เหลือหนึ่งส่วนสองมันจะไล่ไปได้อย่างนี้เรื่อยๆนะครับทีนี้ก็มีคำถามว่าโอเคแล้ว โอเคอันนี้พอเข้าใจได้ไม่ไม่ยากเกินไปแล้วมันมาเกี่ยวกับ เอ่อ กับอนุกรมอนันต์ยังไงนะครับ มันก็เกี่ยวตรงที่ว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า inverse relationship อยู่ นะครับเมื่อกี้เราพูดถึง ลบอยู่แล้วอย่างเช่นเมื่อกี้หนึ่งลบหนึ่งส่วนสองได้หนึ่งส่วนสอง อันนี้ง่ายนะครับไม่มีใครคิดไม่เป็น แต่ขณะเดียวกันเนี่ย inverse ของมันคือเมื่อกี้มันเราคิดจากการลบ แต่ถ้าบวกกันเนี่ยถามว่าหนึ่งส่วนสองเนี่ยมันเท่ากับอะไร มันจะเท่ากับ เส้นทแยงเนี่ยที่เริ่มจากหนึ่งส่วนสามทั้งหมดบวกกัน หรือเอาเอาเอาง่ายแล้วนะเออ คือตัวเนี้ย และไล่ลงมาเนี่ยหนึ่งเนี่ย มันจะเท่ากับเส้นถัดมาของมันคือหนึ่งส่วนสองบวกด้วยหนึ่งส่วนหกไล่ไปเรื่อยๆ หรือถ้าถัดมาคือถ้าเราดูที่หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองเนี่ยตัวเนี้ยจะเท่ากับ หนึ่งส่วนสามเส้นของหนึ่งส่วนสามทแยงเนี่ยทั้งหมด นะครับหรือมองอีกข้างหนึ่งก็ได้ก็คือเอ่อ หนึ่งลบหนึ่งส่วนสองได้หนึ่งส่วนสองขณะเดียวกันหนึ่งส่วนสองตัวนี้ก็เท่ากับไอ้หนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งส่วนสิบสองบวกหนึ่งส่วนสามสิบหนึ่งส่วนหกสิบหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยห้าบวกกันไปเรื่อยๆก็คือ ตราบเท่าที่บวกได้เศษส่วนไปเรื่อยๆเนี่ยค่ามันจะ approach เข้าหาตัวนี้ เหมือนกันถ้าถ้ากลับกันคืออยากรู้ว่าหนึ่งส่วนสี่เนี่ยหนึ่งส่วนสี่มาไหนหนึ่งส่วนสี่ก็เกิดได้ทั้งจากการลบคือหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งส่วนสิบสองได้หนึ่งส่วนสี่หรือถ้าบวกมันก็ต้องบวกเส้นนี้คือหนึ่งส่วนห้าบวกหนึ่งส่วนสามสิบบวกหนึ่งส่วนห้าไล่ไปไม่รู้จบ นะครับแต่ต่อให้ไม่รู้จบค่ามันจะไม่เกินหนึ่งส่วนสี่ อันนี้คือสิ่งที่ไลบ์นิซค้นพบว่าเฮ้ยมันเป็น inverse relation กันอยู่ นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ผมเขียนย้ำให้คือหนึ่งส่วนสองตัวเดียวกันเนี่ยมันเกิดจากการลบก็ได้ก็คือเอา บนลบตัวเยื้องได้อันนี้ หนึ่งส่วนสองอันเดียวกันเนี่ยเกิดจากการบวกก็ได้ก็คือ เส้น